โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach: Brave Souls กับผมเช่นเคยนะผม ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร เอ่อนิฮาชิโนเอลนะผมในชุดคริสต์มาสนะ ก็เป็นโนเอลในชุดคริสต์มาสในเวอร์ชั่น ตัวละครสายสีฟ้านะผม ก็ตัวนี้ น่าจะเป็นสายโจมตีระยะไกลนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดู โมเดลนะโมเดลรอบๆตัวของเขาว่าดูดีเปล่า ก็ค่อนข้างที่จะดู ดูดีใช้ได้เลยนะ เออ อืม มีถือไม้กระทาด้วยนะครับ ไม้กระทาหรือไม้ไม้ไม้อะไรครับ โอเคเรามาดู skill อะไรของเขากันหน่อยเลยแล้วกันนะ
始めましょう。
โอเคก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครสายสีฟ้านะผม ซึ่ง นี่อะไรนะนิฮาชิโนเอล อ่าเขาเป็นตัวละครไร้สังกัดนะผม อืม เป็น หน่วยไร้สังกัดนะ ไร้สังกัดนะครับผมมาดูท่าโจมตีของเขากันหน่อย นี่ครับยิงลำแสงด้วยไม้คทานะ เนี่ย ใช้ลำแสงเอ้ยใช้ไม้คทาในการเป่า นี่นะครับ ไม้คทายิง ลูกพลังออกไปนะ นี่ ชุดก็สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ผมโคตรชอบอะ่ะ เป็นตัวละครดรอปน้ำหอมเลยนะครับนี่ โคตรดี ทั้งสวยทั้งมีประโยชน์ทั้งดีครับ บอกเลย แล้วก็ผู้สังหารครับ skill ผู้สังหารเขาเป็น สังหาร Hollow และสังหารไร้สังกัดครับ สังหารทั้งสองเผ่านะ ซึ่งโคตรดีแล้วก็ถ้าไม่ตายก็จะเป็น เอ่ออะไรเนี่ยเออเขาเรียกอะไร ถ้าไม่ตายก็จะสามารถคืนชีพให้ทั้งทีมได้นะ เออ เนี่ยฟื้นคืนชีพอัตโนมัติหนึ่งครั้งเท่านั้นนะ ทั้งทีมนะผม ก็ตัวนี้ผมได้มาสองทับห้าแต่ยังไม่ได้อัพอะไรเลย ก็ลิงก์จะเป็นล็อกคูทายท่าโจมตีแรงสิบสองครับเปอร์เซ็นต์ ก็ ตัวนี้ผมอัพเป็นลิงก์ ลิงก์อย่างเดียวนะเป็น เลเวลแดงนะ ก็ เพราะว่าจำเป็นต้องอัพนะ โอเคมาดูเครื่องประดับกันนะเครื่องประดับที่ผมใส่ ก็จะเป็นในนี้พลังกายบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ critical บวก สิบห้า พลังกดวิญญาณ สามสิบ อันที่สองเป็นเทนชินไตครับ ประสิทธิภาพท่าไม้ตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพลังกดวิญญาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันที่อันที่สามยาชูกำลังครับพลังกายติดลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน พลังกดวิญญาณกับวิญญาณไอ้พลังกดวิญญาณกับ critical นะ บวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะพลังโจมตีก็บวกนะ เนี่ย สับลิงก์ผมใส่ไปกิมจอ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อิชิดะอุริว โลคุไทยนะ เหมือนโลคุไทยหมดเลยสิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่ ยกเว้นป้าอุโนะนะสิบสองครับ มาดูทางด้านไอ้นี่หน่อยแล้วกันนะคุณสมบัติและท่าโจมตีกันนะ เออว่าตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างครับ ก็สำหรับตัวนี้เป็น skill สายสีฟ้าผม มีสามารถทำให้ศัตรูติดสถานะอะไรแปลกๆได้ด้วยนะครับ ท่าแรกก็เหมือนกันนะทุกท่าเลยมีมีโอกาสติด ตาสถานะพลังคุณวิญญาณนะ อืม skill passive ก็คือจำนวนหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งเพิ่มขอบเขตท่าโจมตีแรงบวก อะไรเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกการศัตรูได้ด้วย ability เพิ่มความเสียหายท่าโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายท่าโจมตีแรงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ มีรถกูทายนี่อะไรจำนวนยา เสริมพลังลิงก์ ชั้นยอดธาตุกำลังที่ได้รับบวกห้าขวด จำนวนยาเสริมพลังลิงก์ ที่ได้รับบวกห้านะ บวกสองอย่างเลยนะ เพิ่มฮิตท่าโจมตีแรงบวกอีกหนึ่งเพิ่มฮิตท่าไม่ตายบวกหนึ่ง เวลาติดสถานะผิดปกติบวกอีกห้าวินาที เพิ่มอัตราสร้างสถานะผิดปกติ ให้ฮอลโล ศัตรูและและสังกัดธาตุกำลังกระโดนครับ พลังกระโดดยานบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคประมาณนี้ ก็บวกเยอะดีครับผมชอบ ผมจะเอ่อมาลืมดูรูป art เรามาดูรูป art ของโนเอลนะ
始めましょう。
มาดูรูป art ครับ
メリークリスマス。楽しい時間にしましょう。
รูป art สวยมากอะ เออโนเอลนี่ชื่อโนเอลครับ ข้อมูลของเธอนั้น รวบอะไรรวบผมบางส่วน ติดกิ๊บที่คล้ายกับ เขาแกะ เสริมสวยด้วยเอ้ยแล้วเสริมด้วยที่คาดผมของฟู ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติพร้อมห่มผ้าคลุมสีแดงปลิวไสว นี่มันข้อมูลเหรอวะเนี่ย โอ้โห โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับนิฮาชิโนเอล เรามาดู gameplay ของคุณเธอหน่อยแล้วกันว่าเป็นยังไง มันจะสวยหรูเปล่านะ จะเอาไปลงในด่านนี้นะ โคยเทคตาที่สามครับ จะ จำกัดตัวละครสีฟ้าเท่านั้น เอาเลย บวกบวก บวกของไป partner ไม่เอา อืม ตั๋วผมมีเยอะมาก ตอนนี้ผมยังไม่เปิดนะ เพชรผมก็ มี พันเจ็ดร้อยกว่า ผมก็ยังไม่เปิดนะ ผมบอกแล้วผมไม่เปิดช่วงนี้
始めましょう。
ผมเก็บไว้ เก็บไว้ในชาติหน้า ผมบอกเลย เผลอๆเกม เผลอๆเกมพังก่อนผมยังอาจจะยังไม่ได้เปิด เกมกูพังก็ยังกูยังไม่เปิดครับ โอเคนะ ก็มาดูท่าโจมตีกัน นี่ ท่าโจมตีปกติครับ เฮ้ยศัตรูติดสถานะผิดปกติแล้ว ตีแรงขึ้นครับ เนี่ย ตีปกติทั้งวันยังได้เลยดู โอ้โห ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เท่าไหร่นะช่วงนี้ ตอนนี้ไปเล่นใน Demon Slayer เยอะนะ มาดู skill แรกกันบ้าง โอ้ พูดว่าโอ้ยดิ แล้วก็ โอ้ มาดูท่าที่สอง ปล่อยเค้กรวบศัตรูแล้วก็ผลักเค้กออกไปครับกระเด็นนะ ท่าแรกอีกทีนะ เดี๋ยวเรามาดูท่าแรกกันอีกทีครับว่าเป็นยังไง โอ้ยดินะ โอ้ยดิ เอามาดูท่าแรกอีกที skill cooldown ค่อนข้างที่จะไวครับ นี่ท่าสอง มาดูท่าที่สามกันบ้าง ทั้งหน้าจอไม่ต้องพูดถึง ทั้ง skill ทั้งหน้าจอมันโดนอยู่แล้วไง โดนทั้งหน้าจอนะ เออ โอ้ย โอ้ย โอเค โน โนเอลใน เขาเรียกอะไร ใน mission นี้มันไม่ได้สังหารพวกยมทูตนะ มันก็เลยตีพวกยมทูตเข้า เข้าแต่มัน ไม่ ไม่แรงเท่ากับสังหารเนี่ย แต่ก็ถือว่าทีเดียวตายนะ ส่วนในนี้ นี่ครับ ศาสตร์ skill อย่างเดียว เขาเขาเป็นสาย skill นะครับ เรามาดูท่าไม้ตายกันบ้างดีกว่า มาดูกัน
ありがとう、ワーズワース。
ขอบใจนะไวเซิร์ตไอไวเวิร์ด
お寿司ちゃん、どうしたんですか？
มีอะไรเหรอ อะไร
メリークリスマス。
Merry Christmas ตู เหืออย่างอ่อน
お疲れ様でした。
ก็ตัวนี้เป็นตัวละครดอกน้ำหอมอะ คุณผู้ชมก็เอาตัวนี้ไปลงฟาร์มน้ำหอมได้นะ แต่ผมไม่เอาไปลงนะครับ ผมจะเอามาเล่นในโหมดนี้ อย่างเดียวเอามาเอามาแค่ ให้ดู skill เลยว่ามันมีอะไรบ้างเฉยๆนะ โอเคนะ ไป ช่วงนี้ผมก็ติดเกมหนึ่งอยู่นะ เออชื่อเกมชื่อว่า
始めましょう。
Demon Slayer นะผม เป็นเกมแนวภาษาอังกฤษหรือเปล่า Demon Slayer Hinokami Choice อะไร เออ ตัวละครก็เริ่มมีเยอะขึ้นแล้ว นะครับผม โอเคเรามาดู กันอีกที นิฮิชิโนเอล ว่าโคตรแรงเลยตัวนี้ แรงแถมมีประโยชน์ มีประโยชน์โคตรๆ ที่ผมเอาไว้ได้ใช้แน่นอนครับ ตัวนี้ สายสีฟ้านะ ผมเลยเอาไว้ไง แล้วไม่ตาย อีตีไม่โดนอือ ไอ้ล่อมาตรงนี้ล่อมาตรงนี้ครับล่อมา โดนเยอะๆหน่อย เฮ้เป็นไง ทีเดียวหาย โอเค เออแล้วอ่า นิฮาชิโนเอลผมได้มาพร้อมกับนินนี่จังนะ แต่ว่านินนี่เป็นสายสีม่วงไง แต่เป็นตัวดรอปน้ำหอมเหมือนกันนะ แต่ผมยังไม่ได้อัพนินนี่เลย เออผมก็คิดอยู่ว่าจะอัพนะ เออ ผมก็ลืมไปว่าตัวสีม่วงผมมีต้องตัวละครที่ต้องอัพอยู่ ผมก็ไม่ได้ฟาร์มเลยนะน้ำหอม สีม่วง
ありがとう、ワーズワース。お寿司ちゃん、どうしたんですか？
หมาน้อย
メリークリスマス。
โอ้หมาน้อยแล้วศัตรูตาย เป็นไปได้ไงวะ โอเคเรามาดูกันอีกอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะยันผมยังเหลืออยู่สิบใบนะ สิบเอ็ดหรือสิบสองใบนี่แหละ ใช้ให้หมดไปเลย การที่จะมารีวิวตัวละครตัวหนึ่งนะคุณผู้ชมต้องเตรียม ยันไว้สักสิบ สามสิบใบสิบยี่สิบสามสิบใบ ประมาณนี้ ถ้าจะมาทำคลิปอ่ะ ควรต้องเตรียมเตรียมไว้นะ
始めましょう。
อืม แนะนำ การเล่นเกมนี้ไง ว่า ถ้าเราจะทำคลิปการรีวิวต้องเตรียม ยันครับ ผมก็ไม่ค่อยได้มารีวิวเท่าไหร่นะ เกมเนี้ย เพราะผมช่วงนี้ผม อย่างที่บอกผมไปเล่นเกม Demon Slayer บ่อยนะ อ๋อมีตัวละครใหม่มา ผมเห่อหมอยมากตอนนี้ เออ เพราะผมชอบแบบตัวใหม่ๆ ผมชอบเห่อเล่นนะ เออ ไม่รู้ไปละ ผมว่ามันเป็นทุกคนอะ เกมไหนไม่ว่า ไม่ว่าในเกมไหนๆนะ ทุกคนอะถ้ามีตัวใหม่ออกมาคุณผู้ชมต้องเล่นกันอยู่แล้ว ต้องเล่นตัวใหม่ก่อนอยู่แล้ว ใช่ป่ะ เออ ไม่ว่าจะเกมไหนๆนะ โอ้ยดิ อ่า เรามาดูท่าไปตายตรงนี้ดีกว่า
ありがとう、ワーズワース。
เน้น
お寿司ちゃん、どうしたんですか？
ๆ ผมก็ชอบ
メリークリスマス。
เออ เมลี่คิดมากทีเดียวตาย ตอนนี้เราสามารถตายเกิดได้ แล้วผมจะให้ให้ดูความสามารถ อ่ะตีกูมาเลย ตีกูมาเลย เออ เออ นี่ กูตายเกิด แล้วกูก็ เปิดอันติไปดีครับโอ้โห
ありがとう、ワーズワース。
เรียบร้อย
お寿司ちゃん、どうしたんですか？
ตายหาไปซะ
メリークリスマス。
แล้วก็ตายเกิดได้อีกที
お疲れ様でした。
ตามในที่มีท่าไม่ตายคือเป็นอมตะ แต่ถ้าไม่มีท่าไม่ตายก็ กากด้อย โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับ นิฮาชิ นอเอลครับ ก็เป็นตัวละครดรอปน้ำหอมสีแดงนะ ได้ใช้งานแน่นอนนะ ตัวนี้ ถ้ามีไว้ก็ดีนะ อ่า ซึ่ง กาชาเนี่ย กาชาตู้เนี่ย ผมขอข้ามเลยกันนะ เออ ผมก็ขอไม่พูดอะไรเกี่ยวกับตัวใหม่นะ ก็มันเป็นตัวละคร ผมไม่ ไม่ขอวิเคราะห์อ่ะ อืม เพราะช่องอื่นเขาทำกันไปเยอะแล้ว ผมบอกแค่ว่ามันเป็น หน่วยปฐมพยาบาลอ่ะ เออ มีแต่หน่วยปฐมพยาบาลทั้งนั้นเลย ที่มาตัวใหม่ในในครั้งเนี้ย ผมก็เลยไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบ ไม่สุ่มแล้วกันขอข้ามนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บาย